สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก กลุ่มสแกนหุ้นรายวันนะครับ แล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆที่ตามมาจากหน้าเพจเทรดนี้เพื่อชีวิต Trade for Life นะครับ เราจะมาร่วมกันนะครับแชร์แนวคิดและมุมมองดีๆนะครับ ในการที่เราจะเทรดอย่างเทรดอย่างไรนะที่เราจะเป็น Happy Trader นะครับ ในวันนี้ ก็ จะได้มาแนะนำนะครับทุกๆท่านเกี่ยวกับการใช้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวใหม่นะครับที่ เคยได้ แนะนำไปแล้วนะครับในโพสต์ ก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาทำเป็นคลิปวิดีโอครับ นะครับ ชอบอย่างไรนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคไปเลย โอเคครับ เหมือนเดิมครับ เราใช้โปรแกรมหลักนะครับ ที่เราแอปพลิเคชันหลักนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน TradingView นะ อันนี้ก็ มีหุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับ ในนี้ เราก็เลือกจิ้ม นะเลือกจิ้มมาสักหนึ่งตัว เพื่อนะครับมาเป็น ตัวอย่างให้เรานะครับ เลือก Launch Full Chart นะครับ อันนี้ให้ท่าน นะครับเปิด นะครับหน้าชาร์ตเปล่ามาเลยนะ นะครับ ท่านเข้าตัวเพิ่ม indicator ครับ ทีนี้ท่านพิมพ์ตัว วี ดับเบิลยู ครับ ท่านจะเห็นตัวบนสุดเห็นไหมครับ วี ดับเบิลยู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ของ Everget นะครับ ท่าน เพิ่ม นะครับ อันนี้คือตัวที่นะครับแอดมินเคย แนะนำไปแล้วนะครับ วันนี้ ถ้าท่านตั้งค่า เริ่มต้นเนี่ย ตอนที่ท่านเพิ่มเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ และเมื่อเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะคล้ายกันกับตัว เอ็ม เอ ซี ดี ที่นะครับ มีการ built in ปกตินะครับ แต่ทางแอดมินก็จะได้ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะตั้งค่าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราสามารถนี่ครับ เราเห็นไหมครับ ตอนนี้เราโชว์ histogram อยู่นะฮะ เราสามารถที่ตั้งค่าตัวนี้ครับ กดติ๊กถูกตรงนี้ไฮไลท์ นี่ครับ ไฮไลท์ zero นี่ครับ เราตั้งค่าจุดตัดขึ้นมาแล้วครับ นี่ทีนี้ก็จะดูง่ายขึ้นแล้ว แล้วจุดตัดในที่นี้ก็คือ ท่านเห็นไหมครับว่าเส้นสีฟ้านะครับ เป็นสีของอะไร เป็นสีของ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ที่เราเคยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นมาเหนือน้ำดูครับ ท่านดูตอนนี้พอข้างหลังมันเริ่มเป็นสีเขียว แสดงว่ามันขึ้นเหนือน้ำเป็นไงครับ บาทสี่สิบเลยฮะ ก็ขึ้นเป็นบาทเนี่ยครับ บาทห้าสิบนะครับ ทีนี้พอมันตัดข้างบนก็จุดออกเนี่ยครับ ทีนี้เราก็สามารถ ตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยการว่า เราเห็นเส้นสองเส้นตัดกันมีจุดแล้ว บางคนถ้าไม่อยาก ใส่จุดนะครับ จะติ๊กเข้าติ๊กออกก็ได้ ติ๊กให้ดูก่อน แล้วก็เลือกให้เขาใส่สี เข้าไปนะครับ เราก็จะดูแบบง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ซื้อขายตามริบบอนนะครับ ตามริบบอน นะครับ นี่ก็ซื้อตอน เจ็ดสิบสอง เนี่ยไปขายตอน แปดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ดูง่ายนะครับ ดูง่ายมาก ก็เราก็สามารถที่จะ มีความยืดหยุ่นนะครับในการตั้งค่า ซึ่ง MACD ตอนนี้ก็เป็นค่า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า ปกติ นะครับ แล้ว แล้วส่วนข้างในเนี่ยเราสามารถตั้งสีพื้นหลังนะครับ ตั้งตัว background นะครับ ตั้งทุกอย่างได้ให้เราสามารถ ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่ง indicator นะครับที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ ครบนะฮะ จบในนี้เลยว่า MACD เหนือน้ำนะถ้าท่านที่ถือรอบใหญ่ก็ถือไปเลย ครับ จนกว่ามันจะแดงอีกครั้งนะครับ หรือว่าถ้าท่านที่ รู้สึกว่ามันจะหมดแรงแล้วท่านก็ออกซะก่อนนะครับ ท่านก็ สามารถกินคำใหญ่ได้นะครับ กินคำใหญ่ได้ แล้วลองมา test กับ หุ้นตัวอื่นบ้างนะครับ ยก วี บี โอ อ่า อย่างเงี้ยครับ ตัดครับ แต่ว่ายังอยู่ในไม่เหนือน้ำ ก็คือไม่แข็งแรง ก็เขามีโอกาสจะลง นะครับ แต่ดูตรงนี้ครับ จุดนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นไงครับ บาทยี่สิบ แล้วเป็นไงครับ อะไรเกิดขึ้นครับ นี่ครับ ดู background นะฮะ ยังเหนือน้ำอยู่เลยฮะ ยังเหนือน้ำอยู่เลยนะครับ ยังเหนือน้ำ ทีนี้เราก็ค่อยมาดูว่าเขาทำหัวสูงสุดใหม่หรือเปล่า อันนี้ทำหัวต่ำลง แสดงว่าลงก็ลงจริงไหมครับ แล้วทีนี้มันยังลง แต่ว่าตรงนี้มันทำจุดตรงนี้ละ อาจจะกำลัง ทำ จุดสูงสุด ราคาต่ำลงนะ แต่ว่า MACD ทำจุดขึ้นอยู่ ครับ ให้ท่านดู divergence อย่างนี้ก็ดูได้นะครับ divergence convergence ใครที่มีประสบการณ์ในการดูก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เรา ทำกำไรได้นะครับ ก็ให้ท่านลองดูนะครับ เทรดตาม background เทรดตามจุดตัด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมิน เพิ่ม ตัวปกติมาให้ดูนะครับ เพราะว่าก็เคยได้สอนตัวปกติ อาจจะต้องใช้ควบคู่กันนะครับ คือมันเป็นค่า MACD เหมือนกัน แต่ว่ามันมีค่าของ บี ดับเบิลยู เนี่ย เข้ามานะครับ ในการคำนวณนะครับ ในการคำนวณ นะครับก็อาจจะต้อง อาจจะต้อง ดูเพิ่มเติม หรือใช้ควบคู่กันนะครับในการตั้งค่าที่เขาตั้งค่ามาให้เนี่ยว่าตัวไหนเนี่ย จะ ใช้ได้มีประโยชน์เนาะ ก็ ยังมี indicator อีกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับลองเอาไปลองใช้ลอง test กันดูนะครับว่า เข้ามือไหมนะครับเข้ามือแล้วก็ถ้าใช้ได้ก็ ลองใช้ทำกำไรกันดูครับ คิดว่าคงไม่น่ายากนะสำหรับ การดู MACD นะครับ หรือว่าที่เรียกว่า Moving Average Convergence Divergence ในชื่อเต็มเนี่ย หรือว่ามันโอเคไหมเพราะว่าแอดว่าสำหรับหุ้นบางตัวเนี่ย เราโอ้โหเราได้ทุนที่โอเคเลยนะครับ นะครับ ก็ลองใช้ลอง test กันดูนะครับ นี่ครับหนทางสู่ Happy Trader นะครับ คือการเทรดทุกวันอย่างมีความสุข ไปกับเพจเทรดนี้เพื่อชีวิตและ Facebook กลุ่มสแกนหุ้นรายวันสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ